มาดูข้างในนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้นะครับ มี <coughs> พื้นที่นะครับนะ นะครับ รอบ รอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> งานเป็นทางเข้านะครับ แล้วก็ลงทะเบียน นะครับ นี่นะครับการลงทะเบียนเข้าชม นี่ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ นี่ข้างในนะครับ ส่วนข้างในเราก็จะมี พื้นที่ นะครับ นี่ฮะ ที่มาดูมีอะไรมั่งนะ ตรงนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสุดนะ นะครับ มีอะไรบ้าง นี่ทางเข้า ข้างในก็มีประวัตินะ ประวัติ แล้วก็จะมี ปลาอะไรไม่รู้ อุ๊ย อันนี้อะไรเอ่ย มันจะเป็นตะภาพน้ำนะ ตะภาพเผือก อู้หายากมากนะฮะตัวนี้ หายากมาก ตะภาพเผือก แล้วก็จะมีปลานะครับ แต่ละช่อง นะครับ โอ้ ปลาอะไร นี่ปลา ปลาน้ำจืดนะครับ ปลาตะเพียนนี้ อ่า นะครับ นะดู ลึกๆ ก็จะเห็นปลานะครับ ปลาตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องปลา นี่ปลาอะไร ปลาเค้า ปลากด นะฮะ มาดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆกันเลย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่มาก ยังมีชีวิตนะ ยังมีชีวิตนะครับ ตรงนี้ นี่นี่กำลังว่ายอยู่ นี่ครับ นะครับ มีคนเยอะแยะเลย นะครับ นี่ฮะ อันนี้ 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 ปลาใหญ่ นะครับ ปลาใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ อืม เดี๋ยวเราไปดูใต้อุโมงค์นะครับ ตอนนี้อยู่ อยู่ใต้น้ำ ใต้น้ำ โอ้ ตัวใหญ่ โอ้อันนี้ อันนี้ปลาสลิดกับปลากระเบนนะครับ ก็จะเป็นตู้ให้ดู แล้วก็บอกชื่อปลา อันนี้ นี่ปลาสลิดตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ดู ใหญ่กว่ามืออีก นะครับ ใหญ่กว่ามืออีก แล้วก็จะมีปลากระเบน อุ้ย มันหายากมากเลยนะฮะ ปลากระเบนลายๆอย่างเงี้ย นี่ นะครับ ดู นะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะฮะ อืม หายากมากเลยน่าจะใกล้สูญพันธุ์แล้วแหละ อันนี้ปลา ปลาอันลิเกเกอร์นะฮะ ที่วิทยาศาสตร์เดี๋ยวมาดูนะครับคล้ายๆกับปลาจระเข้เลยนะ ปากมันเป็นจระเข้แหลมๆนะครับอันนี้มีชีวิตอยู่นะครับชีวิตอยู่นะครับว่ายกำลังว่าย สังเกตที่ นะครับที่ครีบมันนะครับขยับได้นะฮะ นะนี่นะครับ นี่ตัวใหญ่เลยนะ มีครีบ ปากมันแหลมๆนะปากแหลมๆเรียกเพราะว่าปลาจระเข้แถวบ้านเรา อันนี้แหละนะฮะ อันนี้ปลาบูใหญ่นะครับปลาบูใหญ่ของบ้านเรา นี่นะครับปลาบู ปลาบูเริ่มหายากแล้วนะแถวบ้านเรานะ ปลาบู ที่ว่าหนังเรื่องอะไรนะที่ว่า เกี่ยวกับปลาบูทองนะปลาบูเงินปลาบูทอง นะ อืมปลาสวายเผือก ตัวใหญ่นะปลาสวายเผือกเนี่ยโอ้โห เหมือนฉลามเลยเนี่ยนะ ฉลาม ฉลามเล็กเหมือนฉลามเล็กเลย ที่จริงเป็นปลาสวายเผือกนะ เป็นคล้ายๆปลาฉลาม อืม เดี๋ยวมาดูใต้น้ำนะครับตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำ นี่เลยนะครับใต้น้ำ โอ้ เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มันมาใกล้ๆเนี่ย ไหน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  โอ้นี่นี่นี่หาไม่เจอมันอยู่ข้างล่าง โอ้ยอยู่ใต้น้ำตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำนะครับ โอ้ไปดูดูดูปลานะครับ นี่ใต้โมงนะครับใต้โมง โอ้นี่ตัวใหญ่โอ้ยังใหญ่เลย ปลาฉลามป่ะเนี่ย เฮ้ยใหญ่ มาถ่าย ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย มาดูอีกตัวหนึ่ง ว้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ปลาอะไรไม่รู้ ตัวใหญ่นี่นี่ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า ตัวอะไรปลาอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ ปลาอะไร สวยงามนะฮะอยู่ใต้เหมือนอยู่ใต้ทะเลเลย ใต้ท้องทะเลโอ้นี่ตัวตัวตัวใหญ่เลยเนี่ย มาแล้วปลาหนึ่งอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่จริงเนี่ย โอ้ยเหมือนฉลามเนี่ยใช่ฉลามไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ นี่มา มาด้วยกันนะ นี่ปลาฉลาม โอ้ นี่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  อยู่ใต้น้ำ ปลาฉลามกำลังมาปลาฉลาม เฮ้ยปลาฉลามกำลังมา ปลาบึกหรือเปล่าไอ้นี่เขาเรียกปลาอะไรวะ ปลาบึกเหรอปลาบึกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนปลาฉลามเลยอ่ะโอ้ ใหญ่จริง นะครับนะเราก็มาชมนะครับ ปลา ตัวใหญ่ๆนะครับ เอาไปชมกันต่อนะครับไปชมกันต่อ ดูปลาต่อว่ามีปลาอะไร นะครับอุ้ยนี่นี่นี่ไง มีชื่อปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ยปลาปลากรวย โอ้นี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว โอ้ยใหญ่
ก็ถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้มา
นะโอ้โห นี่ตัว โอ้โห นี่ปลาอะไร ปลาจาระเม็ดน้ำจืดโอ้โหนี่นะครับ มาดูครับดูดูดูนี่ยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายมันมันยังว่ายอยู่เห็นไหมฮะเห็นหางไหม โอ้ตัวใหญ่มาก อืม <coughs> นี่ดิ นะใหญ่มาก เนี่ยมาดูปลานะครับปลากระให้ แล้วก็ปลากระเบนนะครับนะมาดูนะครับที่จริงมีเยอะเลยนะครับถ่ายไม่หมดเยอะมากนะต้องมาชมเอง นะมาชมด้วยตนเองนะครับนี่นี่นะ ปลาเยอะเยอะแยะเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะย้ายปลากระเบนไปอีกอีกอีกที่หนึ่งเมื่อกี้นะฮะ เออโอเค นี่ปลากรายนะครับปลากราย คล้ายๆปลาปลาฉลาดนะปลาฉลาดแถวบ้านนะครับนะ หัว หัวมันจะเป็นลักษณะนี้นะ ปลากราย นะครับ ตัวหนึ่งก็นะครับเหนื่อยว่ายน้ำก็เลยได้ไปอยู่ใต้ ล่างสุดเลยนะครับ นะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้วมาแล้ว โอ้ใหญ่ นี่ ใหญ่มากเลย นี่นะครับนะพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ ก็ไปชมดูประมาณนี้ก่อนมีเยอะแยะนะครับให้ดู นะครับนะ บ๊ายบาย